ทำประกันมาแล้วตั้งหลายปีไม่เคยเกิดอะไรเลย ไม่ต่อแล้วดีกว่า เห็นด้วยค่ะ ครูเอ๋เองก็เป็นคนหนึ่งที่เคยคิดแบบนี้เหมือนกัน ก็เราอะขับรถมาตั้งหลายปีแล้วไม่เคยเกิดเหตุอะไรเลย งั้นไม่ต้องต่อประกันแล้วหรอกเสียดายตังค์ แต่เพื่อนๆรู้อะไรไหมคะว่าเมื่อเดือนก่อนค่ะ มีลูกค้าของครูเอ๋ท่านหนึ่งนะคะ ที่ถึงดิวต้องต่อประกันรถยนต์แล้วเขาไม่ต่อ เพราะให้เหตุผลเหมือนกันเลยค่ะว่าต่อประกันมาทุกปีตั้งหลายปีแล้วไม่เคยเกิดอะไรเลย วันรุ่งขึ้นเท่านั้นละค่ะ ฝนตกถนนลื่น เบรกไม่ทัน พลาดไปชนท้ายรถหรูเข้าให้ค่ะ ต้องไปจ่ายเงินค่าซ่อมให้เขาแสนกว่าบาท เห็นไหมคะ ว่าเพียงแค่อยากประหยัดเงินในกระเป๋า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ แต่สุดท้ายต้องไปจ่ายให้เขาเป็นแสน ทีนี้เพื่อนๆรู้หรือยังคะว่าควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ด้วยความห่วงใย ครูเอ๋วัชราวลีทีมงานอาจารย์แดงค่ะ